น้องเก้าเปิดเป็นไหมคะ
ไม่เป็นนะ
เปิดสิ
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นเนาะ
ใครซื้อให้อ่ะ
ใครชื่อให้น้องเก้าเนี่ย
น้องอ่ะ
เฮ้ยซื้อเองเหรอ
โอ้ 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 โอ้
ชอบไหมชอบไหม ชอบป่ะคันนี้ชอบไหม
น้องเก้าสอบไหมครับ
ชอบไหมคุณแม่เอาคันนี้ไปทิ้งได้ไหมเอาไปทิ้งได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ที่จะหาเอง
เดี๋ยวหาไม่เจอ
ต้อง เอา
เก้าชอบไหมครับชอบไหม
เออ ชอบป่ะ แล้วเกิดพี่กรณ์มาขอเล่นด้วยให้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
แบ่งไหมแบ่ง
ไม่ เป็น
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ได้
พี่กรณ์ก็ยังแบ่งเลยนะ
เอาว่าไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แบ่งง่ายจนเป็น
แบ่งไหมแบ่งไหม โอ้ยเก่งเก่ง
เดี๋ยวก็ดูครับจะไม่รู้
อ๋อทำให้ดูอย่างเงี้ยเหรอทำให้ดูอย่างเงี้ยใช่ไหม อืม ทำให้ดูอย่างเงี้ยเหรอ เพิ่งมา โอ้ ยิงเลยเหรอยิงยังไงยิงอ่ะ อ๋อ เอ้า ใส่หรือถอด อยากใส่หมวกหรืออยากถอดหมวก โอ้ไหนเป็น robot ยังไงเนี่ย นี่มันคืออุ้ยเป็น robot แล้วนี่ไง โอ้นี่ไงเป็นหน้า robot เลยเห็นไหม โอ้
มาเป็น